คุณเคยได้ยินเรื่องของร้านหนังสือที่เปิดเฉพาะตอนฝนตกไหมครับ เป็นเรื่องเล่าขานกันในหมู่บ้านเล็กๆ แถบเชิงเขาว่า มีร้านหนังสือลึกลับซ่อนตัวอยู่ เมื่อใดที่สายฝนโปรยปรายลงมา ร้านนั้นก็จะปรากฏขึ้นราวกับเนรมิต เรื่องเริ่มต้นจากเด็กชายชื่อตะวัน ผู้ที่เบื่อหน่ายชีวิตอันจำเจ วันๆเขามักจะเอาแต่เล่นสนุกไปวันๆ ไม่สนใจการเรียนรู้ วันหนึ่ง ฝนตกหนัก ตะวันวิ่งหลบฝนอย่างทุลักทุเล จนกระทั่งเขาได้พบกับร้านหนังสือที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ร้านนั้นอบอวลไปด้วยกลิ่นกระดาษเก่า และแสงไฟสลัวสลัวๆภายในร้านมีชายชราใจดีคนหนึ่งนั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ ชายชราแนะนำหนังสือให้ตะวันหลายเล่ม แต่ตะวันกลับปฏิเสธ เขาบอกว่าเขาไม่ชอบอ่านหนังสือ ชายชรายิ้มอย่างใจดีและบอกตะวันว่า บางครั้งสิ่งที่เราไม่ชอบอาจเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราได้ ชายชราจึงมอบหนังสือให้ตะวันเล่มหนึ่ง เป็นนิทานสั้นๆ เกี่ยวกับเด็กชายที่ค้นพบความสุขจากการอ่าน ตะวันกลับบ้านด้วยความเบื่อหน่าย แต่เมื่อเขาเปิดหนังสืออ่าน เขาก็พบว่านิทานนั้นสนุกและน่าติดตามอย่างไม่น่าเชื่อ เขาอ่านมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งเขาเริ่มเข้าใจว่า การอ่านหนังสือไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่เขาคิด วันต่อมาเมื่อฝนตกอีกครั้ง ตะวันรีบวิ่งไปที่ร้านหนังสือ เขาเข้าไปขอบคุณชายชรา และขอให้ชายชราแนะนำหนังสือเล่มใหม่ให้เขา ตะวันเริ่มอ่านหนังสือมากขึ้นเรื่อยๆ และเขาก็พบว่าโลกในหนังสือมันกว้างใหญ่และน่าตื่นเต้นกว่าที่เขาเคยรู้จัก ตะวันเรียนรู้ว่าการเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน และความรู้ไม่ได้มีอยู่แค่ในตำรา ความรู้ที่แท้จริงคือสิ่งที่เราค้นพบได้ด้วยตัวเอง เขาตั้งใจเรียนมากขึ้น และกลายเป็นคนที่รักการอ่านไปตลอดชีวิต ร้านหนังสือที่เปิดเฉพาะตอนฝนตก สอนให้เรารู้ว่า บางครั้งโอกาสดีๆ ก็มาพร้อมกับอุปสรรค และสิ่งที่เรามองข้ามไป อาจเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เรื่องราวของร้านหนังสือในสายฝนยังคงถูกเล่าขานสืบไป และผมหวังว่าเรื่องราวนี้จะจุดประกายให้คุณลองเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้าครับ